เมื่อไหร่ที่คุณไม่ต้องอยู่กับใครตลอดเวลา คุณจะกล้าใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ คุณผู้ฟังครับ การอยู่กับตัวเองได้ และทำอะไรคนเดียวเป็น มันคือทักษะสำคัญของคนที่รู้จักตัวเอง มันจะทำให้คุณได้ขัดเกลาเอกลักษณ์ของตัวเอง มันจะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง และไม่กลัวการถูกเกลียด ที่สำคัญ มันจะทำให้คุณกล้าที่จะทำตามเป้าหมายของตัวเอง พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนั้น มันจะทำให้คุณเฉียบคม และแข็งแกร่ง และเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น มันจะขับเคลื่อนคุณอย่างทรงพลัง สู่ทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เรามาพูดถึงหนังสือดีเล่มนี้ มีชื่อว่า พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว เขียนโดยคุณโกโด โทคิโอ เขาเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจ และผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตัวเอง หนังสือเล่มนี้แปลโดยคุณอาคิรา รัตนาธิรัตน์ จัดพิมพ์โดย สำนักพิมพ์อมรินทร์ฮาวทู คุณผู้ฟังครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว แต่ก็เบื่อเต็มทีเวลาโดนถามว่าทำไมมานั่งคนเดียว ทำไมกินข้าวคนเดียว หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณมองเห็นความสำคัญของนิสัยรักสันโดษของคุณแจ่มชัดขึ้น คุณจะค้นพบพลังจากมันได้มากกว่าเดิม แล้วคุณก็จะชอบอยู่คนเดียวมากขึ้น แต่ทว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรคนเดียว และชอบให้มีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา คุณก็จะได้เปิดมุมมองชีวิตใหม่ๆ ได้ลองเริ่มใช้พลังแห่งความสุขสงบของการได้อยู่ลำพัง และได้สัมผัสกับอิสรภาพอีกระดับ ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว ในหนังสือเล่มนี้ มันไม่ได้หมายถึงการปิดตัวเอง ไม่ได้หมายถึงการเลี่ยงสุงสิงกับใคร และไม่ได้หมายถึงการชื่นชอบที่จะอยู่ลำพัง แต่พลังของการทำอะไรคนเดียวในหนังสือเล่มนี้ คือการใช้ชีวิตท่ามกลางความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม แอนโทนี สตอร์ จิตแพทย์และนักจิตวิทยา เคยกล่าวไว้ว่า ความสามารถที่จะอยู่ได้ลำพังนั้น มันจะนำเราไปสู่การค้นพบตัวเอง และรู้จักตัวเอง มันจะทำให้เรารู้จักความต้องการ รู้จักความรู้สึกและรู้จักตัวตนที่แท้จริง ซึ่งอยู่ลึกลงไปข้างใน ดังนั้น การที่เรากล้าทำอะไรคนเดียว ที่จะพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่การพยายามหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับคนอื่น ไม่ใช่การใช้ชีวิตอย่างอ้างว้าง โดยไม่มีใครใส่ใจ แต่มันหมายถึงความสันโดษที่จะเดินบนเส้นทางที่ตัวเองเชื่อมั่น ด้วยลำแข้งของตัวเอง ทุกคนครับ ถ้าเราไม่กลัวการที่จะอยู่คนเดียว เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนทนกับความสัมพันธ์ที่บังคับให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเข้าหาคนอื่น แล้วเราก็จะมีชีวิตในแบบที่เป็นตัวเอง ในแบบที่เราต้องการได้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้นำเสนอความโดดเดี่ยวในแง่ลบ แต่เป็นความโดดเดี่ยวในแง่บวก ซึ่งเป็นประสบการณ์สำคัญ ที่ช่วยให้คนเรามีชีวิตจิตใจที่เป็นสุขครับ นอกจากนี้ ยังแนะนำวิธีที่จะทำให้คุณใช้ความโดดเดี่ยวให้เป็นประโยชน์ และเกิดการพัฒนาจิตใจอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน ทุกคนครับ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่กล้าทำอะไรสักที แล้วยังกลัวการอยู่คนเดียวนั้น มันเป็นเพราะว่า เขาไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองครับ การสะท้อนตัวตน การเรียนรู้และยอมรับในตัวเอง โดยการย้อนมองจากประสบการณ์ของตัวเอง และนำมาใช้เพื่อปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมของตัวเองให้ถูกต้อง เมื่อไหร่ที่เราไม่กลัวการทำอะไร จะทำให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง การอยู่คนเดียวนั้นมันจะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อเราได้พูดคุยกับตัวเองมากขึ้น เราก็จะวิเคราะห์ตัวเองได้มากขึ้น ได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเอง รู้ว่าเราต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร ยิ่งเรารู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมองเห็นเส้นทางชัดเจนมากขึ้น มันจะทำให้เรามีความมั่นใจ และเชื่อมั่นที่จะเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เรากล้าที่จะเปิดเผยตัวตน ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน และแสดงออกไปแบบนั้น โดยที่ไม่ต้องพยายามแต่งเติม ไม่ต้องเก็บกดตัวเอง การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พัฒนาตัวเองครับ แต่มันคือการยอมรับตัวเอง การเลือกที่จะไม่ทำตามคนอื่นตลอดเวลา จะทำให้เรามีเวลาเผชิญหน้ากับตัวเองมากขึ้น ทำให้เราได้ฟังเสียงของตัวเองที่ซ่อนอยู่ภายใน มันจะทำให้เราตัดสินใจตามความเชื่อมั่นของตัวเองได้ โดยสัญชาตญาณ การอยู่คนเดียวสามารถเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตัวเอง ช่วยให้คุณได้รู้จักตัวเองมากขึ้น พัฒนาทักษะและความคิดสร้างสรรค์ มีเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูจิตใจ การทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง จะเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง และช่วยจัดการกับอารมณ์ทำให้คุณรู้สึกสงบ และมีความสุขมากขึ้น การใช้เวลาอยู่คนเดียวอย่างมีประโยชน์ จึงเป็นเรื่องที่ควรให้คุณค่า และนำมาใช้ในการพัฒนาชีวิตของคุณเอง การอยู่คนเดียว ไม่ได้หมายความว่าเราไม่อยากคบใคร แต่เป็นโอกาสที่จะค้นพบ และสร้างความเข้มแข็งในตัวเอง ให้เวลาในการรู้จักและรักตัวเองให้มากขึ้น การกลัวที่จะต้องทำอะไรคนเดียว จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณ การทำอะไรคนเดียวเป็นต่างหาก คือความสุขปลั่งของการเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคุณอยากเพิ่มพลังความสุขอันแท้จริง ถ้าคุณอยากเริ่มปรับมุมมองชีวิตในแบบที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และมีเสน่ห์มากขึ้น จงเรียนรู้ทักษะและฝึกฝนจากหนังสือเล่มนี้กันครับ ขอบคุณหนังสือดีๆ เล่มนี้ พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ